แข่งเรือแข่งไฟใช่กัน วาสนาแข่งกันไม่ได้ บางท่านกันแค่60 บาทก็ได้จักรยานไป บางท่านก็ จับร้อยได้ไวๆไปเต็ม แล้วแต่ อ้าวจักรยานเหลืออีก2 คันสุดท้าย50อ้าวซื้อตั๋วก่อนนะครับซื้อบัตรก่อนนะครับขวามือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ10 นาทีสุดท้ายแล้ว
ท้ายแล้วนะคะช่วงสุดท้ายแล้วซื้อบัตรก่อนนะคะแล้วค่อยมาล้วง
ซื้อบัตรก่อนนะครับซื้อบัตรก่อน 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่งนี้บัตรหยุดขายนะครับแต่ว่า